ทุกท่านชมการแสดงนะครับผมที่ชื่อว่าตำนานรักผาแดงนางไอ่ต่อด้วยฟ้อนสวยๆในชื่อชุดฟ้อนเตยเกียวสิมวนสิงินปะไดนะขอเสียงปรบมือสดๆให้ลูกหลานอีกจักบาทครับ นางไออยู่ใส่น้อปะโทนี่ละพี่น้องนางไอ
ว่าจังไดจ้าไอายผาแดง
So beautiful
โอ้ thank you
แมนบอแมนบอ so beautiful บอ
yes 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 ว่าสันเป็น ว่า
She so beautiful yes แล้วว่ะ
โอ้ thank you ขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ย ขอบพระคุณครับ thank you very much อ่ะนางไอโซลวดลายมือนี้
ค่ะ
สมมติน้ำตามทองเรืองผาแดงกับนางไอ
ค่ะ
ว่ามาเบิ่งกระดู
วันนี้นั่งไอกินเขาวอิ่มจักหน่อยเด้อค่ะเลยเป็นปองปอง <laughs> มื้อนี้นะคะขออนุญาตสมมติน้ำตามทองเรืองเป็นนางไอ ไอค่ำนะคะ ก้าวถึงสมสะเลาซอยนั่งไอใจเมือง เกิดเป็นวันเครื่องคิด ห่วงแต่ผ้าแดงอาย พันเคยหมายใจไว้สิเอานางเคียงคู่ แต่ว่าพอบ่รับรู้รู้ตนอายกะท้อกัน ผาแดงเอ้ย อายผู้อยู่ฝ่ายนั้นสิหูข่าวบังไฟแสนบ่น้ออาย คนในแดนเมืองขอมหูทั่วกันทั้ง นั้น อัศจรรย์ใจโอโอโน พอบอกเขา อายผาแดงเป็นบ่าวอยู่หัวเมืองต่างบ้านบิดาท่านบอกเข้าไป แต่นางปากบ่ได้ผู้เป็นใหญ่คือบิดา ขอบูชาและเคารพบ่ล่วงเกินความเว้า ประเพณีของเขาบ่เอาตนออกหา เดี๋ยวนี้เมืองต่างๆพ่วมกำลังหลังเขา สิมาเต่า แม่นอังโฮ เมย แม่นอังโฮ เม ยโอ้ ยโอ้ยละนะ
ไอ้นั่งเอ๋ย
ว่าจังใดเนาะ
อ้ายผาแดงคิดฮอดน้องได้นั่งนั่งนอนนอนนอนบ่เต็มตาหลับลุกนั่งทรงอยู่คือบา ตัดสินใจมหาลาแพ่งขวัญตาแก้วไอ
เอ๊ะ
อยากมาอยู่ไกลๆเคียงข้างมอมพะนางแท้แล้ว
คนหลายอยู่เด้ ผาแดงเอ้ย
ว่าจังใดน้อ
ไอ้ก็คิดหอดอายจนบายแว่นขึ้นมาแย่งเห็นแต่เงาเทียมเงาจังสีบายเอาใด ไอมาล่อคอยท่าเป็นเวลาใจจดจอ คิดเห็นคำอีพอเว้า หัวใจเศร้าอยู่บ่ไหวแท้แล้วอายผาแดง นี่สิมี การแข่งบังไฟนี่ไอผาแดงหูข่าวบ่
โหแล้ว มื่อนี้ไอมาแล้วไอ อายคิดฮอดไอหลายหลาย มื่อนี้จังไดอายก็สิเอาไอเป็นแม่ให้ได้เด้อ
เป็นอีหยังก่อ
เป็นเมีย
หมอ ปะ
เอาเลยบ่
แม่น